ภาพเสียงและเนื้อหาที่จะได้รับชมต่อจากนี้อาจมีพฤติกรรมและการใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
คลิปนี้ผมคงจะไม่พูดอะไรมากนะครับ เพราะว่าเสียงลั่นเต็มถนนไปหมดเลยตอนนี้ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูตอนออกตัว เดี๋ยวดูตอนออกตัวตรงนี้ อืด เดี๋ยวนะใครนำเนี่ย แล้วใครนำเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องให้คนเป็นอ่ะ คนรู้ทางอ่ะไป
ใช่ เพราะว่าถ้าให้กูนำนะ หนึ่งคือกูขับหกสิบ
โอ้ถ้าให้กูนำกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> สองถ้ามึงนำก็หลง
อ๋อไม่ไปทางนี้ไม่เหรอ
ใช่ใช่ ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน เฮ้ยชึบ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน ไปเลยไปเลย ไป โอ้โห โอ้โห โอ้แต่ละคัน โอ้อะไรกันเนี่ย เฮ้ยคันนี้ไม่ใช่ อะไรกันครับเนี่ย ทำไมพวกคุณมากันเยอะกันจังเลยเนี่ย มากันเยอะจังเลยอ่ะ ดูดิ
เดี๋ยวอยากจะจอดแบบเรียงๆแล้วถ่ายรูปอ่ะ
โอ้ ยากอยู่ ตอนนี้พูดอะไรไม่ค่อยได้ยินกันแล้วนะครับ ตัวดุๆทั้งนั้นเลยวันนี้ ไปไปไป อะไรกันครับเนี่ย <laughs> อะไรกันวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะนี่มัน บรรทัดทองเซอร์กิตหรือยังไง ตามคันนี้ตามคันนี้ ไปชุบ คลิปนี้ผมคงจะไม่พูดอะไรมากนะครับ เพราะว่าเสียงลั่นเต็มถนนไปหมดเลยตอนนี้ คือเราแค่จะไปหาอะไรกินกันนะครับ แต่ว่ามันจำเป็นต้องลั่นขนาดนี้ไหม <laughs> ดุดุทั้งนั้นดุดุทั้งนั้น เดี๋ยวนะแล้วเพื่อนผมไปไหนเนี่ยเพื่อนผม เจ้าเฟิร์สเจ้าเฟิร์สเอสพันไปไหนแล้ว อ๋ออยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังแม่นานๆจะเห็นเขาไปอยู่ข้างหลังทีนะฮะ ไปไปไป ดูดุทั้งนั้น เต็มถนนเลย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงนี้เลี้ยวขวาว่าถ้าจำไม่ผิด เลี้ยวขวาเพื่อนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะเพื่อน อะไรกันครับเนี่ย กลัวเพื่อนจะหลงอุตส่าห์แวะมาหาเพื่อน ข้างหน้าไปไหนกันแล้ว ดูดูทุกคันเลยอ่ะ คือตอนนี้แยกไม่ออกแล้วเสียงใครเป็นเสียงใครนะครับคือแบบเยอะมาก เยอะแล้วนะครับสำหรับผมคือแค่นี้คือเยอะแล้วนะครับปกติขี่เล่นกันสองสามคันนะฮะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตอนออกตัวเดี๋ยวดูตอนออกตัวตรงนี้ อะไรกันครับเนี่ย เขาจะลั่นกันไปไหนเนี่ย แม่ถ้าเราได้ขับออกไปยาวๆกันน่าจะมันนะฮะ ไป ไฟแดงอีกแล้วไฟแดงอีกแล้ว อืด ไปแล้ว แซด เอ็กซ์ สิบ เอส อี ไปแล้วโคตรลั่นเลย เร็วเดี๋ยวไฟแดง สองคันนี้คือแข่งกันยิงเลยอ่ะ เออ ฮะ อ๋อจะถ่ายรูปจะถ่ายรูป โอ้แล้วแก๊งนู้นไปหมดแล้ว เร็ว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  โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวนะแล้วแก๊งตัวพันที่นำไปก่อนเขาไปกันถูกหรือไงล่ะ อ๋อร้านอยู่นี่โอเคโอเคโอเค อ๋อโอเคนี่คือจริงๆเราแค่จะมากินกินอะไรเย็นๆหวานๆกันแค่นี้เลยนะครับ แต่ว่าพวก คุณท่านนี่แบบแซดออกมากันลั่นโคตรนะฮะ วู้ ไปไหนไปไหนไปไหน อ๋อนึกว่าจะไปไหนโอเค เฮ้ยชึบชึบชึบ วู้ เดี๋ยว เนี่ยผมได้คอนเทนต์แล้วสองคันเนี้ย ท่อทอดไข่ ท่อทอดไข่ <laughs> ยิงกันตลอดเวลา โอ้ นี่ครับเราแค่มาทาน อะไรหวานๆกันแค่นั้นเองนะครับ แต่ล้านลั่นกันเนาะ คันนี้ถอยลงมานิดนึงหน้ายื่นอ่ะถอยให้ผมถอยให้อึ๊บ โอเค โอ้ วู้ อ่ะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ไม่ไหลไม่ไหลหรอก ไม่ไหลฮะไม่ไหล ไม่ไหลไม่ไหลผมเลื่อนเข้ามาให้เมื่อกี้หน้ามันยื่นไปหน่อยหนึ่ง
ต่อไปไม่ต้องมาแล้วนะของกัน
โอ้ เจอเจอสองคันนั้นเข้าไปท่อเอสพันสุภาพไปเลยนะ
ต่อยาวเลย
<laughs>
โอ้
โอเคโอเคโอเค ก็คลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันฮะเหนื่อย เหนื่อยขับตามแก๊งนี้มาก จะลั่นกันไปไหนก็ไม่รู้นะ ดูกระจงกระจกผมงอหมดแล้วเนี่ย โอเคโอเคไปหาอะไรกินก่อนไปหาอะไรกินก่อนว่าเพื่อนผมอยู่ได้อีกไม่นานน้องน้องเฟิร์สน้องเฟิร์ส โอเค